พลิก จบเกม ใครจะรอด คดีน้องชมพู่ สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัยสามขวบ ที่ได้เสียชีวิตอย่างปริศนา จนกระทั่งเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เลขหมายจับที่ ห้าสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสามข้อหาคือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ทางด้านประชาชนในโลกออนไลน์ หรือผู้ที่ติดตามข่าวสาร คดีของน้องชมพู่นี้ ตอนนี้ได้แบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่า ลุงพลไม่น่าจะเป็นคนทำน้องชมพู่ ด้วยเหตุผลและพฤติการของลุงพล และเวลาที่หายไปของลุงพลนั้น รวมไปถึงพยานแวดล้อม พยานหลักฐานก็ไม่แน่ชัด จึงไม่เชื่อว่าลุงพลจะทำน้องได้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่า ลุงพลต้องเป็นคนทำแน่ๆ เพราะถ้าหากลุงไม่ได้ทำ ทำไมทางศาลจึงได้อนุมัติออกหมายจับออกมา ลุงพลตกเป็นจำเลยในคดีนี้ รวมถึงป้าแตนภรรยาของลุงพล แต่อย่างไรก็ตามที สำหรับคดีของน้องชมพู่นี้ ต้องติดตามกันต่อไป สังคมยังจับจ้องมองดูอยู่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีพยานหลักฐานอะไร ที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่า ลุงพลเป็นคนทำ โปรดติดตาม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ สุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไร
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ